บอลเดินสายสมัยนี้ต้องบอกว่ามองข้ามไม่ได้อีกต่อไปแล้วฮะ เรียกว่ารายการสอคำมีเนี่ย เป็นรายการเดินสายที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ เงินรางวัลเนี่ยชิงกันหลักล้านเลยนะคุณผู้ชม แต่ก่อนเนี่ยเราจะมองว่าบอลเดินสายเนี่ย มันดูรุนแรง มันดูป่าเถื่อน ไปดูที่ไหนเนี่ยก็ต้องมีมวยแถม แต่ต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ มันเปลี่ยนไปยังผู้ชม เงินรางวัลบอลเดินสายทุกวันนี้เนี่ยรายการเล็กๆเนี่ย ก็เป็นหมื่นเลยนะฮะ หมื่นแสนจนถึงหลักล้าน เรียกว่าตัวลีกตัวอาชีพ หรือว่าอดีตนักบอลทีมชาติเนี่ย ก็ให้ความสนใจมาลงแข่งกัน มันการันตีการได้เงินในทันทีฮะ เรามักจะเห็นนะคุณผู้ชมในบอลลีกเนี่ย มันจะมีสโมสรบางสโมสรเนี่ย เบี้ยวค่าเหนื่อยนักบอลบ้างไม่จ่ายค่าเหนื่อยบ้าง แต่กับบอลเดินสาย แมตช์หนึ่งหรือว่าการแข่งขันวันหนึ่งเนี่ย เขาได้เงินทันทีเลยครับ แถมเงินรางวัลเนี่ย มันก็ล่อตาล่อใจ คนเราต้องกินต้องใช้ ไม่ว่าจะแข่งยังไงมีฝีเท้า คุณสามารถทำอาชีพให้ตัวเองได้ แต่กับดาวซันโวคนหนึ่งฮะคุณผู้ชมเราจะมาพูดถึงชื่อ สัจพรตุ้มสุวรรณ เรียกว่าเจ้าตัวเนี่ย เป็นตัวของทีมนครปฐม อย่างเสือป่าราชาเนี่ย เจ้าตัวฮะจะปรากฏว่าเป็นดาวซันโวสองสมัยติด สำหรับเจ้าน็อตสัจพรตุ้มสุวรรณเนี่ยเป็นปีกตัวจี๊ดจากเสือป่าราชา คว้ารางวัลดาวซันโวฟุตบอลเดินสายเงินล้านสอคำมี กับการยิงประตูเนี่ยไปทั้งสิ้น สิบสาม ประตูตลอดทั้งรายการ พาทีมคว้าแชมป์รายการนี้เนี่ย สองปีติด สำหรับสัจพรเนี่ยก็อยู่สโมสรแตงโมฮะโดยเป็นสโมสรที่ได้แชมป์เมื่อปีก่อนมาปีนี้เนี่ยก็คว้าแชมป์สำเร็จ งานนี้ฮะก็มีคนตั้งคำถามว่าโอ้โหฝีเท้าดีขนาดนี้ มีแววขนาดนี้เนี่ย มันจะมีดีถึงขั้นติดทีมชาติเลยได้หรือไม่ โค้ชทีมชาติเนี่ยอาจจะต้องมามองนักฟุตบอลเดินสายบ้างหรือไม่ฮะ เรื่องนี้น่าติดตามฮะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ในวงการฟุตบอลเดินสายบ้านเรา ยิ่งแข่ง ยิ่งคึกยิ่งมีคนให้ความสนใจ งานนี้เรามองข้ามฟุตบอลเดินสายไปไม่ได้ฮะ สำหรับดาวซัลโวเงินล้านฟุตบอลเดินสาย สัจพรตุ้มสุวรรณที่ต้องบอกว่าอาจจะเก่งกว่าทีมชาติบางคน หรือว่ามีดีถึงขั้นติดทีมชาติก็เป็นได้ เราต้องดูฮะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นนักเตะทีมชาติ ที่มาจาก ฟุตบอลเดินสายในยุคปัจจุบันหรือไม่ เพราะตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังมี ล่าสุดเนี่ยก็คือเจ้าอนันต์ยอดสังวานหรือว่าโฟแบร์เนี่ย ก็ผงาดติดทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยโดยน้องเนี่ย เริ่มต้นจากฟุตบอลเดินสายตอนนี้ก็ทำสำเร็จ เรียกว่าเราต้องดูฮะว่าจะมีนักฟุตบอลเดินสายคนไหน โผล่ไปติดทีมชาติได้สำเร็จหรือไม่ครับ